หวยต่อเตี้ยอ่า สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นี่ สูตรมาได้ตัวเนี้ย สองหนึ่งสามสี่ เก้าสามสามห้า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 เจ็ด นี่ <coughs> ทีนี้เรามาจับสามตัวมันก็จะเป็น สองหนึ่งสาม หนึ่งสามสี่ สามสี่เก้า สี่เก้าสาม เก้าสามสาม สามสามห้า สามห้าห้า แล้วก็มีห้าห้าห้า ห้าห้าเจ็ดนี่คือสามตัวนะครับ อ่านี่สามตัวทีนี้สองตัวก็จะจับแล้วก็มีดาวสองหนึ่ง หนึ่งสาม สามสี่ สี่เก้า เก้าสาม สามสาม สามห้า ห้าห้า แล้วก็ห้าเจ็ด ถ้าตามสูตรมันจะมาตัวเด่นที่สุดก็จะเป็น ตัวนี้ ตัวที่เด่นที่สุดนะ ตัวที่เด่นที่สุดนั่นจะเป็น อ่า สามห้า เน้นไปที่สามห้า เน้นไปที่สามสามสามห้าห้าห้าสามตัว สามสาม สามห้าห้าห้าตัวเด่นที่สุด รองลงมาก็เป็น เอ่อเอาเอาสี่เก้า อันเน้นเน้นเน้นตัวที่สองแถวที่สอง สี่เก้า เก้าสาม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 ห้าห้าห้านี่นะคือตัวเด่น ตัวรองก็จะเป็น อ่าหนึ่งสามสามสี่ หนึ่งสามสามสี่ คือสองหนึ่งหนึ่งสามสามสี่เนี่ยจะเป็นตัวรอง ตัวเด่นจะเป็นแถวที่สองนะ เนี่ย แถวที่สองจะเป็นสี่เก้า สามเก้า สามสามสามห้าห้าห้าเก้าห้าเจ็ด ห้าเจ็ดนี้ไม่แน่นะ พอเจ็ดมันมาบ่อยเหลือเกิน ก็มีเจ็ดมีห้าเจ็ดตัวเดียวที่ใกล้กันตรงกัน นะ แล้วก็มาวิจัยตัวนี้ ไอ้หมายเลขบัญชีนี่ออกบ่อยเหลือเกินนี่ เอส ซี บี ไทยพาณิชย์ เอส ซี บี สี่สองหนึ่งศูนย์ห้าแปด สองแปดเจ็ดศูนย์เนี่ยชื่อบัญชีกำจัด ออกบ่อยเหลือเกินเจ็ดศูนย์เนี่ยนะ มันน่าจะเป็นนี้หรือเปล่า อ่าห้าแปดเปล่า ห้าเจ็ดห้าแปด กับสองหนึ่งนะที่จะบอก มีสองหนึ่งมาตรงกันนี่ด้วยนี่สูตร ที่ไม่ตรงกันสองหนึ่ง เนี่ย สองหนึ่งสาม <coughs> หมายเลขโทรศัพท์ก็หนึ่งสี่ก็ไม่เข้านะ มันจะมาตัวนี้นะโอเคอย่าตาลายนะนี่ จับเน้นสองตัว เน้นสองตัว สองหนึ่ง หนึ่งสามสามสี่สี่เก้าเก้าสาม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 ห้าห้าห้าแล้วก็ห้าเจ็ด ตัวที่เด่นที่สุดจะเป็น แถวกลางสี่เก้า เก้าสาม นะฮะสามสามสามห้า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 เจ็ด ตัวรองเป็นแถวแรกแถวแรกเป็นตัวรองเด่นที่สุดคือแถวกลาง แถวกลางมาถึงห้าห้านะ สี่เก้าสามเก้า สามสามสามห้าห้าห้าถึงห้าห้า เด่นถึงห้าห้ามีหนึ่งสองสาม สี่ห้าตัว ตัวรองจะเป็นสองหนึ่งหนึ่งสามสามสี่และห้าเจ็ดคือตัวรอง โอเค ตามนี้แหละครับพี่น้อง